ทีนี้มันก็จะมีแบบนี้ครับคุณผู้ชม นะ นักข่าวเนี่ย ก็ฝากไปยังเพื่อนๆร่วมอาชีพก็แล้วกันนะครับเข้าใจอยู่ครับว่าหน้าที่นักข่าวคือถาม แต่ว่า ด้านหนึ่งเราเป็นนักข่าว อีกด้านหนึ่งเราเป็นคนไทยไหม เราอย่าไปถามอะไรซึ่งมัน จะทำให้คนตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพนายกองหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาต้องลำบากในการตอบเพราะอะไร คือไม่ได้มาปกป้องนายกนะว่านายกตอบไม่ได้แต่บางทีการตอบบางเรื่องบางราวถ้ามันตอบตรงๆตอบจริงๆเนี่ยมันทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์เสียหายในยามศึกสงครามแบบนี้ นะครับ เอาพอสมควร นะ เออถามไปถามอะไรที่มันเป็นคำถามที่ มัน ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เหมือนที่นายกถามว่า นายกบอกช่วยถามแบบคนไทยถามกันหน่อย นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ครับ คลิปที่นายกอนุทินเนี่ยนะ ตอบคำถามนักข่าว แต่ประเด็นอยู่ที่หนึ่งคำถามสองคำตอบของนายกอนุทิน นะไปดูแอดสามนะ อ่ะไปดูกันครับ
ตอบโต้กรณีที่เขาบอกว่าเรา ตอบโต้กลับแรงมากนะคะมองว่าที่ผ่านมาเราทำเกินไปหรือเปล่า
<laughs> กี่ขาแล้วล่ะ กี่ขาแล้วล่ะ กี่ศพแล้ว กี่ศพแล้ว ต้องถามแบบคนไทยถามนะต้องถามแบบคนไทยถามนะเป็นคนไทยถาม อย่าถามเป็นแบบคนคนคนข้างนอกถามอย่าถามเป็นแบบคนคนคนข้างนอกถามนะ
นี่คือนักข่าวเนี่ยคือก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอะนะเออ เขาถามนายกว่าเอ๊ะเราตอบโต้เขากลับหมายถึง ทหารไทยเนี่ยตอบโต้เขมรกลับแรงไปไหม ที่ผ่านมาเราทำเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ถามได้ยังไงแบบนี้ นะในขณะที่เรากำลัง สมรภูมิเราก็ยิงปืนยิงจรวดใส่กันขณะที่เวทีทางการทูตเวทีการต่างประเทศเนี่ยเรากำลังสร้างความชอบธรรมหรือทำลายความชอบธรรมให้กับกัมพูชาด้วยข้อเท็จจริงต่างๆแต่นักข่าวถามว่าเราทำเกินไปไหมเราตอบโต้เขาแรงมากนะคะเราทำเกินไปหรือเปล่าก็เลยโดนนายกสวนเลยว่า กี่ขาแล้ว กี่ศพแล้ว เออ นะ กี่ขาแล้วกี่ศพแล้วแล้วต้องถามแบบคนไทยนะ อันนี้นายกต้อง อันนี้ต้องชมคุณอนุทินเลยนะเออ คือช่วงนี้ใครจะว่าอวยก็อวยเถอะคือ top form อะ ตั้งแต่ตอนคุยกับประธานาธิบดีทรัมป์แล้วการตอบโต้อันวาอิบราฮิมแล้วแล้วก็เนี่ย สอนนักข่าวเลยต้องถามแบบคนไทย นะ ว่าคือถ้าเป็นคนไทยเราจะไม่ตอบไม่ถามว่าเราทำเขาแรงเกินไปไหม นะน้อง สิ่งที่เขมรทำกับเราเนี่ย มันแรงเกินไปไหมอันนี้ต้องถามแบบนี้ นะฮะ โอ้ นักข่าวบก.ไม่สอนหรือไงเวลา คือ อย่างที่ผมบอกด้านหนึ่งคุณเป็นนักข่าวแต่อีกด้านหนึ่งคุณเป็นคนไทยนะ นะครับ